สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์ในภาพรวมค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2565 ในช่องนี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณทราบลัคนาอยากให้คุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักค่ะและสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัว สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับที่แวะเวียนเข้ามาชื่นชมเข้ามาชมนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ชาวราศีกันนะคะเป็นชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพุธนะคะจะโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มรณะเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนผ่าน หมายถึงทางต่างชาติต่างประเทศทางไกลด้วยก็ได้นะคะ การปรับเปลี่ยนนะ และในวันที่ 8 เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ดาวตัวแทนของดาวศุภเคราะห์ใหญ่ประธานเลยนะคะ ดาวแห่งคุณธรรมความดีความสุขความถูกต้องดีงามเนี่ยจะมาเล็งชะตาของคุณนะคะ ถือว่ายังหนุนนำดวงของคุณได้เป็นอย่างดี แต่ในเดือนนี้นะคะก็ต้องเป็นเดือนหนึ่งที่ด้วยพลังของดาวพฤหัสนะ แล้วก็อิงกับคำว่าดาวเจ้าตัวดาวเจ้าได้มรณะเนี่ยก็ควรเป็นเดือนหนึ่งที่ต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ในทุกๆรูปแบบเสริมบุญเสริมกุศล ให้กุศลผลบุญหนุนนำดวงชะตาของคุณนะคะ จะได้เป๊ะปังอลังการขึ้นไปอีกนะคะ เดือนนี้เหมาะมากกับการเจริญสมาธิสติภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธินะคะ ทานธรรมภาวนาการเจริญสตินะคะ หรือว่าอาจจะทานการทำทานช่วยเหลือผู้คนนะคะ ช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนก็เป็นการทำได้กุศล หรือจะทำบุญในหลากหลายช่องทางที่คุณถนัดนะคะ จะเป็นการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ เขาเรียกว่าทำบุญกับสัตว์สองเท้าทำบุญกับสัตว์ใหญ่อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะทำบุญที่เกี่ยวกับช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคะ ก็ยิ่งดีนะคะ คือไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินนะคะ แต่อยู่ด้วยศรัทธาที่คุณจะทำแต่ที่สุดทั้งหมดทั้งมวลควรจะสวดมนต์ทำสมาธิบ้างจะดีมากๆเลยนะคะ ใครมีพ่อแม่ครูอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะ ไปกราบไหว้ขอพรขอพลังงานจากท่านก็จะยิ่งเสริมได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ จะเดินทางทั้งทางไกลและทางใกล้นะคะ ชาวกัน แต่การเดินทางก็เหมือนเป็นการปรับเปลี่ยนดวงที่ดี และยิ่งถ้าเดินทางด้วยและยังไปทำบุญด้วยเนี่ย อันนี้จะเสริมกับคุณด้วย หลายท่านหลายคนเดือนนี้อาจจะมีแพลนไปเดินทางไปถือศีลปฏิบัติธรรมภาวนาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่ทำงานกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ ถือว่าช่วงนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะเอื้อส่งผลให้กับคุณค่ะ ทีนี้อีกนิดนึงนะคะแต่เมื่อดาวประจำตัวเป็นมรณะก็อาจต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาสุขภาพและออดแอดแอดบ้างนะคะช่วงนี้ก็หันกลับมาดูแลตัวเองใครเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอะไรก็ไปพบแพทย์นะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้บางท่านบางคนอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวเองอาจจะเป็นกับคนบริวารแวดล้อมกับคนที่คุณรักได้ด้วยนะคะบางคนก็อาจจะเสริมดวงช่วงนี้เราไปบริจาคเลือดดีไหมไปบริจาคโลงศพนะคะหรือไปทำอะไรให้เลือดออกก่อนไปขูดหินปูนไปทำสวยหรืออีกด้านหนึ่งบางคนก็อาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์นะคะช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ก็ถือเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาคุ้มกันดวงด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีดาวพุธนะคะยังไปร่วมกับดาวราหูเพราะราหูเขาจะย้าย30มีนาคมนะคะแล้ววันที่17เมษายนก็ยังจะไปร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะเพราะดาวอาทิตย์เขาจะย้ายวันนั้นนะคะแล้วก็แต่ดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่ายังมีดาว7เมษายนก็จะมีดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะแต่ก็ไปอยู่ในภพอริดังนั้นช่วงนั้นการตีความทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าดวงดาวภาพรวมชีวิตคุณก็ยังมีพลังส่องสว่างอยู่แต่เดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาการสื่อสารนะคะการพูดผิดชีวิตเปลี่ยนจะสื่อสารหรือจะพูดอะไรให้คิดก่อนพูดดีๆนะคะบางทีการสื่อสารเอกสารสัญญาข้อตกลงต่างๆถ้าเราต้องทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องตรวจเช็คตรวจสอบกันให้ดีทีเดียวมันอาจจะผิดพลาดกันได้ง่ายนะคะแล้วก็อังคารนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสัตว์ชะได้เป็นอริก็ระมัดระวัง มีปัญหากับเพื่อนฝูงนะทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องน้อยอกน้อยใจกันเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะหุ้นส่วนหรือบางทีอาจจะบริวารแวดล้อมคุณนำพาปัญหาความปวดหัว พี่น้องปวดหัวร้อนใจมาให้อย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องจุกจิกตรงนี้เข้ามาทดสอบอารมณ์ความรู้สึกของคุณด้วยค่ะแต่ดาวพลังงานช่วงนี้นะคะยังเข้มแข็งอยู่ตัวตนไม่ต้องไปตอบโต้อะไรมากนะคะถ้าช่วงนี้ใครมาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจเสียอารมณ์คิดไม่ดีกับคุณให้ร้ายคุณมาดราม่าใส่คุณหรือมาพูดให้ร้ายพูดไม่ดีไม่ต้องตอบโต้ค่ะใช้พลังงานของการปล่อยวางให้อภัยอโหสิกรรมแผ่เมตตาเดี๋ยวศัตรูหรือหมู่มารหรือคนที่เขาคิดไม่ดีคิดร้ายกับเราจะแพ้ภัยตัวเองไปเองนะคะเอาละค่ะทีนี้กลับมาเจาะในเรื่องราวของการงานค่ะเดือนนี้นะคะดาวการงานต้องบอกว่าอดทนหน่อยนะคะคุณเองอาจจะมีภาวะอึดอัดเหนื่อยหน่ายเบื่อสภาพแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งขยับปรับเปลี่ยนอะไรมากนะคะด้วยพลังงานของดาวยังไม่มีการโยกย้ายอะไรเด่นๆอดทนก่อนนะคะเดี๋ยวให้ผ่านเดือนนี้ไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าช่วงนี้ใครมีอาชีพอะไรทำมาหากินอะไรให้หยิบจับต่อยอดตรงนั้นไปก่อนนะคะมันไม่ถึงกับไม่ดีแต่มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเราทุกประการดังนั้นช่วงนี้ก็ให้ใจเย็นๆนะคะยังไม่ดวงปรับโยกย้ายอะไรนะคะอย่าบางคนช่วงนี้อึดอัดมากลาออกไปเลยดีกว่าเดี๋ยวหางานใหม่ถ้าคุณลาออกช่วงนี้มันอาจจะหางานได้ยากนะคะใจเย็นๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวพอทุกอย่างผ่านไปมันก็จะจัดสรรทุกอย่างได้ดีขึ้นนะคะควบคุมตรงนี้สักนิดนึงค่ะแต่ถือว่าภาพรวมของงานของคุณยังเป็นไปในทิศทางที่ยังได้นะคะแต่เหมือนมันสู้กับใจที่มันอึดอัดมันแบกรับหรือมันทำให้เรารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะแต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนกับเป็นช่วงบททดสอบทางอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะ เอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องของการเงินค่ะการเงินนะคะดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระการเงินเนี่ยนะคะจะย้ายไปเรือนอริดังนั้นก็ต้องระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยนะคะบางทีไม่ได้เกิดจากตัวคุณเองคุณเองอาจจะวางแผนทุกอย่างได้ดีแต่เดือนนี้มันอาจจะมีเดือนแบบเช่นถ้าเรามีลูกหนี้อยู่ก็ทวงลูกหนี้ไม่ได้ไปทำงานก็เก็บเงินไม่ได้เงินช้าเงินเลทคนติดเงินคนคงค้างเงินอะไรที่ควรได้มันจะเลทจะช้าไปนะคะหรือว่าบางทีจะหมดไปกับบริวารแวดล้อมคนแวดล้อมนะคะขอความช่วยเหลือหรือสิ่งที่คุณดูแลอยู่คุณก็ต้องเป็นบริหารจัดการจัดสรรนะคะเดือนนี้อย่าไปให้ช่วยเหลือใครนะคะเป็นหนี้สูญได้ง่ายมากๆนะคะแม้กระทั่งหนี้เก่ายังทวงยากเลยช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นิดนึงนะคะจะขยับอะไรในเรื่องของการเงินรอก่อนนะคะให้ช่วง30เมษายนไปแล้วดาวจะเดินดีจะส่งผลดีให้กับคุณ มันจะยิ่งเสริมพลังได้ให้กับคุณมากขึ้นช่วงนี้อย่าเพิ่งไปขยับอะไรมากเรื่องเงินอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรอะไรนะคะเบาได้เบานะคะหรือว่าจะจับจ่ายใช้สอยอะไรวางแผนบริหารจัดการให้ดีนิดนึงก่อนจะดีที่สุดค่ะพ้นเข้า30เมษายนไปแล้วดาวย้ายดาวการเงินจะกลับมาส่งผลดีกับคุณคราวนี้จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นทีเดียวค่ะ เอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะ ในช่องเก๋นี้มีคลิปความรักเจาะลึกนะคะแยกออกไปเป็นทุกๆราศีราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันแต่อันนี้จะเป็นภาพรวมเรื่องราวของความรัก ดูสิคะว่าไพ่จะขยายยังไงบ้างนะคะ เรื่องอื่นอะไรยังไงไม่รู้นะคะแต่ด้วยพลังงานของดวงดาวต้องบอกความรักเนี่ยถือยังสกสกาวให้กับชาวกันนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคู่คนที่มีความรักคนที่มีครอบครัวนะคะเกี่ยวว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมือนไพ่สี่ไม้เลยอ่ะก็คือมีความสุขดีนะคะดูแลกันเกื้อหนุนดูแลอุปถัมภ์นะคะและไพ่ The Lover คนที่อยู่กับคุณตอนนี้เหมือนคุณได้พบเจอคนที่ใช่ พบเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะสำหรับใครที่มีความรักอยู่กับใครอยู่ตอนนี้ไพ่ก็บอกว่าน่าจะเป็นสิ่งดีๆที่จะตอบโจทย์ตอบใจอยู่กันไปได้อย่างยาวๆอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยอย่าไปจิตตกนะคะอย่าไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง อาจจะเป็นช่วงเวลาการขยับขยายความสัมพันธ์นะคะคุยกันเรื่องราวของอนาคตมั่นหมายแต่งงานทำอะไรร่วมๆกันด้วยค่ะสำหรับบางคู่นะคะที่กำลังเล็งๆมองๆอยู่ช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีในอนาคตค่ะ สำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ มีไพ่ King of Cup นะคะแล้วก็ไพ่ The Chariot นะ แล้วด้วยพลังงานของดาวที่เดินดีเดือนนี้อาจจะมีเดือนหนึ่งที่คนโสดอาจจะถูกตาต้องใจกับคนที่มีความต่างจากเราได้หรือพี่ผู้หลักผู้ใหญ่จะแนะนำผู้คนเข้ามาสู่คุณนะคะอาจจะเป็นคนที่วัยต่างกันไลฟ์สไตล์ต่างกันแต่เขาอาจจะไม่ใช่สเปคเดิมที่คุณวาดฝันไว้แต่เขาอาจจะมาเติมเต็มบางอย่างที่ขาดหายไปกับตัวตนของคุณได้ด้วยนะคะเพราะมันมีไพ่เข้ามาอาจจะเป็นคนไกลนะคะต่างที่ต่างถิ่นด้วยนะแต่เห็นเด่นชัดอาจจะมาจากการแนะนำแล้วเขาเองอาจจะมีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนค่อนข้างอ่อนโยนนะคะแล้วก็อยากจะเข้ามา take care ดูแลความรู้สึกของคุณนะ ทีนี้สำหรับบางท่านนะคะสำหรับชาวกันที่มีภาวะแบบเป็น5ถ้วย ยังคิดถึงเรื่องราวอดีตนะคะหรือยังยึดติดอยู่กับภาพความทรงจำเก่าๆไพ่ก็แนะนำว่าอยากให้คุณปลดล็อกความทรงจำเหล่านี้ไปนะคะคุณเองกำลังจะมีสิ่งใหม่ที่มีเข้ามานะคะรอบดวงดาวส่งผลแต่บางทีถ้าคุณจะปิดกั้นตัวเองอาจจะทำให้คุณไม่ได้มองสิ่งใหม่ๆที่จะกำลังเปิดรับคุณอยู่ด้วยก็ได้นะคะเพราะเดือนนี้มันเหมือนกับยิ่งคุณเข้าสังคมนะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะพยายามแนะนำผู้คนเข้ามาสู่คุณบางทีถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับอดีตนะคะไม่เปิดโอกาสให้ผู้คนคุณอาจจะไม่ได้พบสิ่งใหม่ๆที่รออยู่ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ